สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาพาไปวัดพระแก้วนะครับตอนนี้กำลังเดินทางอยู่วันนี้เรามีแขกรับเชิญจากห้องอื่นมาด้วยเป็น เหมือนคนนำเที่ยวครับนิติพลชอบผูครับ
เดี๋ยวค่อยถ่ายนะคะ
เจมนะสวัสดีค่ะวันนี้เจมนิติพลชอบผูกมาสี่ทับเจ็ดวันนี้มากับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆให้มาเจมก็มาเห็นมาต้อนรับด้วยผมทรงใหม่เลยนะเนี่ย
นะครับตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนรถห้าศูนย์แปดนะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว
นี่สมาชิกนะคะ
เพื่อนบอกว่ามาเที่ยวชอบ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วเราเดี๋ยวถึงแล้วเราจะ ได้ไป สัมภาษณ์กับคนที่วัดพระแก้วแล้วครับเมื่อกี้เพิ่งลงจากรถห้าศูนย์แปดนะครับผม
คุยไปไม่ได้หรอ
อันนี้เราก็จะหาทางเข้าครับหาทางเข้าไม่เจอครับสมาชิกกำลังถ่ายรูปกันอย่างประมาณครับ
นักเรียนจับคู่เลยเดี๋ยวหลงอ่ะ เออสอนไปรถไฟแล้วเดี๋ยวก็นำนะซ้ายขวาซ้าย
มองกล้องไปเลย สมาชิกเพิ่งถึงนะครับผม
รอเดี๋ยว
นะครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราเดินทางไปหน้าวัดกันเลยดีกว่า ครับทุกคนได้เดินทางไปแล้ว เดี๋ยวเราเดินเดินไปที่ประตูใหญ่กันนะครับ ตามเลยครับตาม นี่ก็เพิ่งเข้ากลุ่มนะ เรามาสมาชิกประมาณสิบเอ็ดคนนะครับ นะครับทุกคนอยู่ข้างหน้าหมดเลย ครับตอนนี้นะครับก็เราก็ กำลังเดินหาทางเข้าอยู่ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับเป็นวันที่ทุกคน เขาเรียกว่าไงหยุดพักผ่อนนะครับตอนนี้เราก็จะพามาที่วัดกัน ครับผม
เดี๋ยวแบงก์ก็ไม่ได้
ครับเราก็ถึงหน้าหน้าประตูแล้วนะครับ
แพนกล้องไปแพนกล้องไป
หน้าประตูแล้วนะครับ
ค่ะแต่หาทางเข้าไม่เจอค่ะ
ตอนนี้นะครับมีละแวกนี้ครับมีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับคืออยู่ฝั่งนู้นนะครับมหาลัย ศิลปากร วังท่าพระนะครับ
เร่งหายให้เขาหน่อยดี
ตอนนี้ร้อนมากครับ เราไปหาร่มกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ร้อนจริงๆ ทางเข้าแล้วนะครับทางเข้าแล้วนะครับนี่จากฝั่งซ้ายมือนะครับเป็นกองรักษาการพระบรมมหาราชวัง นะครับตอนนี้ฝรั่งเยอะมากครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูทางในวัดพระแก้วกันนะครับ ตามเลยครับ ทางเข้าแล้วนะครับ ครับตามมาครับ ตอนนี้เราก็ถึงเข้า มีชาวไทยและชาวชาวต่างชาตินะครับ เข้าชาวไทยครับจะได้ฟรีครับไปครับ นี่ครับนี่ครับ ครับผม ตามมาเลยครับ สมาชิกเนี่ย นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนตัวในของวัดแล้วนะครับข้างในนี้ปฏิมากรรมของเอ่อพระแก้วมรกตนะครับ คือตอนนี้หน้า เป็นหน้าฝนครับแต่เขายังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องทรงนะครับเมื่อกี้เข้าไปดูมานะครับ ก็ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ
วัด
อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับเอ่อข้างในเขาไม่ให้ถ่ายรูปครับเราก็เลยต้องมาถ่ายข้างนอกนะครับ ก็ประติมากรรมข้างนอกก็สวยไม่แพ้ข้างในข้างในสวยสวยมากครับเมื่อกี้เขาไม่ให้ถ่ายรูปเลยต้องมาถ่ายข้างนอกนะครับ
เป็นแล้ว
วิดีโอ
วางทางไหนวางทางนี้
Video? Yes, okay.
About
But,
อ่า
about what?
My name is Boss. What's your name?
Okay, my name is Patricia.
อ่านี่ครับเราก็อยู่กับนี่ครับเอ่อ How do you feel is Thailand people?
Thailand people. Well, it's my first day in Thailand, so I don't know, but it's completely different than in Poland. For example, in France, they have a completely different culture, but they are very, very nice, very helpful. And it's very hot. It's my first day, so I'm not used to, and I, I'm full of water.
ฟังรู้เรื่อง
นะครับเราก็สัมภาษณ์กันไปแล้วครับ
Another question, maybe
เออ
ask?
Is
เอ่อแล้วก็เอ่อ
How long you stay
How long you stay in Thailand?
Thailand?
In Thailand, well, I'm staying one month, uh, ten days in Bangkok, then six days in Chiang Mai, and then I'm going to Mae Sot
เไปเยอะ
two weeks
เลย
to help little children from two years old to nine years old. I will teach English, French, and help them because they are
อ๋อ
like from Burma, very small, with no parents. So I'm gonna
Where you come from? Where you come from?
Poland. Poland.
Poland.
It's a country near Germany.
Poland. South South Oh, Germany.
Germany, yes, Germany, Poland.
โอ้
We have Euro twenty twelve now happening. Do you know? This football match?
ขอบคุณครับ
Football.
Football matches, yes, Euro twenty twelve.
อ๋อ
Poland.
โอเค
Thank you very much.
Oh, it's so hot. Bye bye.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Thank you.
ไม่ถ่ายรูปกับเขาเหรอ
เอ่อเมื่อกี้นะครับได้สัมภาษณ์ฝรั่งไปแล้วตื่นเต้นมาก
เหนื่อย
ไม่รู้เรื่องเลย เมื่อกี้ต้องให้ตัวนี้เป็นคนนำครับ ต้องให้ตัวนี้เป็น
หน้าหนูเหมือนฝรั่งหนูก็เลย
ต้องให้เป็น
ฝรั่งกัมพูชาครับ
ตัวไปคุยกับเขาก่อนนะครับเมื่อกี้ก็
แต่ลูกครึ่งฝรั่ง
เกือบไม่รอดครับ
ใช่ แต่ฝรั่งเป็นมิตรมาก
ฝรั่ง
เป็นมิตรมาก
น่ารักมากครับ เขาเป็นมิตรเขาดู friendly กับคนไทยมากนะครับ
รักเฉย นางเหมือนบิยองเซ่สะบัดผมตลอดเวลาด้วย
เขาดูไม่หยิ่งเหมือนอย่างที่เราคิดนะครับ กล้าไว้ครับ จะดี นะครับตอนนี้ตอนนี้ก็ได้ออกมาจากสถานที่ข้างในแล้วนะครับ ร้อนมากๆนะครับ ร้อนจริงๆต่อสถานที่ต่อไปนะครับเราก็จะไปกันที่
เออ
วังหลังนะครับ อยู่ตรงไหนวะ
อยู่ตรงสุรินทร์ ท่าช้าง
อยู่ท่าช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ ใช่ เป็นเอ่อเป็นวิถีชีวิตของคนคนกรุงนะครับของภาคกลางนะครับ ชีวิตของคนกรุงเทพนะครับ นะครับเราก็อยู่กับร้านสมบูรณ์พาณิชย์นะครับเป็น อาหารกลางวันแล้วครับตอนนี้บรรยากาศรอบร้านสุดยอดครับวินเทจมาก
เอาโต๊ะเอาก็ยัง
ใช้
เฮ้ยสวีท
ใช้บ้านทรงเก่านะครับ
เฮ้ยใช่เปล่า
ได้ ออกมาประยุกต์เป็นร้านนะครับ
ชอบไหมปะ
แบบแนววินเทจค่ะ
โอเค
นะครับ
ข้างในร้อนมาก
มันคืออะไรวะ
ตั้งโต๊ะปะ
กล้วยเหรอ
มีพัดลมนะครับเหมือนนำบ้านแล้วมาทำเป็นร้าน
สามสี่ชั้นแล้วเนี่ย อะไรมันกินแล้ววะ
ร้านนี้เราต้องมาชิมกันดูครับว่าอาหาร
ดูเมนูค่ะ
กินไปน้อยไหนแล้ววะ
อร่อยไหม
เมนูเขามีหลากหลาย
แต่เมนูเขาอยู่ข้างในแล้วคุณต้องดูเลยวะ
กูก็งง
เอาได้เขาไปอีกงานที่
ครับร้านนี้ก็คนเยอะเหมือนกันครับก่อนที่เราจะไปวังหลังกันนะครับเราก็ขอพักเติมพลังกันก่อน
ทิ้งเป็นที่กันก่อน
ครับผม
ตรงสามคนเป็นตรงสามคน
ที่ปรุงตอนนี้นะครับก็ได้ ไปได้อาหารกันเรียบร้อยแล้ว ก็อย่างร้านที่นี่ครับเป็น
เฮ้ยนั่น
เมื่อกี้ไปถามมานะครับมันเป็นทรงทรงประยุกต์นะครับ
นั่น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  กูยกขึ้นในชามไปเลย
เอาครับหกแล้วครับหกแล้ว
ไม่ใช่เด้อมึง
ไม่ใช่ ไอยูแล้วมึงจะยกขึ้นมาทำไมก็วางไว้นี่
กูจะปรุงมึงเข้าใจไหม
หกแล้วนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกันนะครับ
กูดูด
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ร้านเอ่อ บุญพาณิชย์นะครับเราก็อยู่กับเจ้าของร้านครับ นะครับเอ่อที่นี่เปิดมานานเท่าไหร่
เปิดมานานจริงๆแล้วขายอย่างอื่นเปิดมานานตั้งแต่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ สร้างรัชกาลที่ห้าแต่ว่าปีของบรรพบุรุษเรื่อยๆมาต่อๆมาแล้วเรามาขายก๋วยเตี๋ยวได้ประมาณปีนี้ปีที่หก
อ๋อครับผมแล้วมีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตมาปัจจุบัน
เยอะมากๆเลยวัฒนธรรมจะเปลี่ยนแปลงมากเพราะว่าเขาก็จะเปลี่ยนแปลงในการที่ว่าสมัยก่อนนะคะบ้านบ้านเรือนก็จะเป็นแบบแบบเนี้ยบันไดขึ้นมา
ครับผม
อันนี้กลายเป็นว่าข้างล่างตัดข้างบนแล้วว่าเพราะว่าสาเหตุของการที่ว่าน้ำมันท่วมแล้วก็พัฒนาบ้านซ่อมแซมมาเรื่อยๆแต่อนาคตที่นี่จะสร้างใหม่จะเริ่มสร้างเพื่อจะให้กันน้ำท่วมด้วย
ก็นะครับก็เมื่อกี้เขาเลี้ยงน้ำด้วยก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากเพราะว่า
ครับ
นักเรียนที่โรงเรียน
บุญประการ
ประการเนี่ย สามัคคีนี่ แล้วก็ดูชื่นชมก็เลย ได้เจอ
ครับก็ขอบคุณอีกครั้ง ครับ ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะข้ามฟากไปฝั่ง ที่นี่เป็นท่าเรือท่าช้างนะครับผมตอนนี้เราก็จะข้ามไปวังหลังกันนะครับโดยเรือนะครับพวกเราก็ได้เดินทางไปหมดแล้ว
รอรอทองที่เจ็ดเดี๋ยวเราตอนทองที่เจ็ดแล้ว
โอเคนะครับก็เราลองไปกันเลยครับ ตอนนี้ครับเราก็อยู่บนเรือแล้วครับเราจะข้ามฟากไปฝั่ง วังหลังนะครับ ที่พิธีกรหญิงครับอ่าครับ
นี่ไงพิธีกรสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่บนเรือนะกำลังจะไปวังหลังแล้ว จริงจะไปดูว่าของกิน เธอจะไปซื้ออะไร
ช้อปปิ้ง ไปดูไปดูจีอุย
คนละที่คนละที่
ศิริราชศิริราชอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิริราช โน่นโน่นโน่น
ป้าเห็นวิวป้าเนี่ยใกล้ถึงแล้วอีกนิดนึง
ไม่ให้ไม่ให้ศิริราชไม่ใช่นู่นใช่เราก็ไปช้อปปิ้งของนานาก็จะมีพวกจีนแดงข้าวฟ่างอะไรนิดหน่อย
เฮ้ยนี่เพลนวิวเพลนวิว
ใช่
เนี่ยสวยจริงสวยบ้าสวยบ้าเลิศอ่ะเลิศ
ใช่ แล้วนี่ก็เป็นสาวๆสมาชิกที่มาในวันนี้นะคะ
แล้ว
สวยปะคะ
มีสี่คนมีอยู่สี่คน
เพื่อนไม่ครบไงมี
ฮานุนด้วยอยู่ฮานุนด้วยฮานุนด้วย
เพื่อนไม่ค่อยครบไง
นี่ด้วยแล้วสาวที่สวยที่สุดอยู่นี่สาวที่สวยที่สุด
สาวอ้วก เลิศจ้ะ
อันนี้แฟน
เราสถานที่วังหลังก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งของ
รายการแบบ
คนไทยที่ไป ท่องเที่ยวกันนะครับ
แบบติดยา
ครับผม
Chic and Shock รายการ Chic and Shock นะคะเห็นหน้าเลยช็อกเลย
ดัง
หน้าเก๋
ตอนนี้ครับถึงแล้วครับแป๊บเดียวเอง คนขึ้นเยอะมาก
เออใครปิวอ่ะใครปิวอ่ะ
เราก็ได้เราจะได้ไปวังหลังกันแล้วทีหลังจากที่
ช้อปปิ้ง
ที่แวะกันมาหลายที่มากแล้วเป็นที่ที่พวกนี้เขาอยากไปเขาอยากไปช้อปปิ้งกันไปครับตามมาครับ